ไปฟ้องเองโดยคุณไม่ปรึกษาทีม คุณเต้ก็โกรธทีมก็โกรธคุณ คุณอยากเด่นอยากดังคนเดียว เรารู้ประวัติคุณมา แต่ในเมื่อคุณเข้ามาแล้ว คุณทำอะไรคุณก็ต้องปรึกษา ไม่ใช่คุณจะไปโดดเด่นคนเดียวเหมือนเดิมทำผิดกับทีมที่เราอุตส่าห์ตั้งขึ้นมา เชิญท่านผู้ใหญ่มาเป็นที่ปรึกษาเยอะแยะ เสร็จแล้วพอพี่อาจทำอย่างเงี้ยแพ้แตกทุกคนก็เสียความรู้สึกไหมแล้วก็อย่ามาว่าว่าคุณแม่โกหกคุณแม่ไม่เคยเห็นเอกสารที่คุณมีว่าอยู่บนเรือมีมีดมีอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเห็นแต่แค่เอ่ออ่างอาบน้ำซึ่งมีเลือดเปื้อนที่ไหนก็ได้ที่มีอ่างอาบน้ำเลือดเปื้อนมันไม่ใช่หลักฐานที่ที่ดีอ่ะคุณแม่ก็มองคดีมาเรื่อยๆนะคุณแม่ก็ไม่ใช่ควายอย่างที่ว่าแหละยังกินข้าวอยู่เขาเอาหมดทุกมาตราที่มันรุนแรงถึงแบบมันไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณแม่ต้องการ มันเอาหนักมันเอาแรงมากเลยคือจะให้เขาติดคุกแบบยาวไม่ต้องไม่ต้องออกมาจากคุกเลยงั้นนะเขามีครอบครัวคุณไปทำอย่างนั้นทำไม มันต้องมีหลักฐานถึงจะฟ้องเขาได้ แต่ถ้าคุณไม่มีหลักฐานแล้วคุณจะเอาอะไรไปฟ้องเขาบอกว่ายังไงรู้เปล่าเขาเขาตอบมาว่าฟ้องก่อนแล้วเดี๋ยวหลักฐานที่หลัง มันฟังขึ้นคุณมันตลกอ่ะมันมาพูดพูดอยู่นั่นแหละขอเงินโทรไปขอเงินปอทุกวันมันทุเรศไหมล่ะ <laughs> จะบ้าเหรอฉันไม่ใช่บุคคลแบบนั้นนะคุณทุเรศฉันก็มีศักดิ์ศรีนะเอเอเออัจฉริยะฮะเอาข้อเท็จจริงมาพูดดีกว่า คุณอย่ามาโกหกตลบตะแลงแล้วเอาฉันไปเป็นข่าวเนี่ยมันคุณเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าอย่างงี้แม่ถามคุณเป็นลูกผู้ชายไหมคุณเป็นสุภาพบุรุษหรือเปล่าหรือไม่ใช่ คุณถึงทำร้ายผู้หญิงขนาดนี้เคยทำร้ายผู้หญิงมาใช่ไหมคุณถึงได้กล้าทำกับฉันแบบนี้ ซึ่งฉันไม่ได้เป็นศัตรูกับคุณศัตรูของคุณไม่ใช่ฉันของขึ้นแล้ว